อนาคตของลูกเริ่มต้นที่การวางแผนที่ดีของเรานะคะ การวางแผนเรื่องการศึกษาของลูก เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสำคัญมากสำหรับหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการวางแผนที่ดี ณ วันที่เราจะต้องใช้จ่ายในเรื่องของการศึกษาของลูกเราแล้วเนี่ย เราจะไม่ติดขัดเรื่องการเงินค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แหวนก็มีไอเดียในเรื่องของการวางแผนการศึกษาบุตรนะคะ มาฝากทุกคนกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องประเมินค่าใช้จ่ายของการศึกษาลูกของเราก่อน แหวนเข้าใจนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะมีการวางแผนคร่าวๆอยู่แล้วเนาะว่าเราต้องการให้ลูกของเราเนี่ยศึกษาที่โรงเรียนไหนในระดับชั้นอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวแหวนเองนะคะ แหวนแหวนอยู่สุพรรณเป็นหลักใช่ไหมแหวนก็อยากให้ลูกเนี่ยศึกษาอยู่ในโรงเรียนในอำเภอเมืองของจังหวัดสุพรรณค่ะ เราก็จะต้องไปประเมินค่าใช้จ่ายคร่าวๆก่อนนะคะว่าโรงเรียนที่เราเล็งไว้เนี่ยมีค่าเทอมเท่าไหร่ และนอกจากค่าเทอมแล้วยังจะต้องคำนึงไปถึงเรื่องต่างๆ อย่างเช่นค่าหนังสือค่าอุปกรณ์การเรียน ค่ากิจกรรมเสริมของลูก ค่าเรียนพิเศษ รวมถึงค่าใช้จ่ายในแต่ละวันที่ลูกเราจะต้องใช้ด้วยค่ะ บวกกันเข้าไปเนาะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมองแผนอนาคตของลูกในชั้นมัธยม ประถมมัธยมมหาลัยที่มีความไกลขึ้นนะคะ อย่าลืมบวกเรื่องของเงินเฟ้อเข้าไปเพิ่มเติมนะคะ เมื่อเราทราบค่าใช้จ่ายคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาดูเรื่องของการวางแผนออมค่ะ สำหรับชั้นศึกษาที่จะใช้ในระยะเวลาอันใกล้ อย่างเช่นแหวนยกตัวอย่างตัวเองนะคะ อย่างเช่นลูกของแหวนเนี่ยตอนนี้อายุสองขวบแล้ว แต่แหวนเองกับสามีเนี่ยวางการเงินเรื่องของการศึกษาบุตรน่ะมาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ในครรภ์ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะระยะเวลาที่เขาจะไปเข้าอนุบาลตั้งแต่อยู่ในครรภ์คือสามปีเราก็จะวางว่าในในเงินที่จะใช้ในช่วงอนุบาลเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเอาไปวางไว้ในเงินที่ ที่ที่ไม่มีความเสี่ยงมากค่ะ อย่างเช่นอาจจะเป็นกองทุนรวมหรือว่ากองทุนรวมที่เป็นตลาดเงินแล้วก็พันธบัตรรัฐบาล เพราะว่ามันเป็นเงินที่ถือว่าจะใช้แบบเร็วนะคะ ส่วนเรื่องของการออมณวันที่ลูกเราจะเรียนในชั้นมัธยมหรือว่ามหาลัย เป็นระยะเวลาก็คือนับนับไปก็เป็นสิบกว่าปีเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของการออมเงินที่เป็นอนาคตของลูกในช่วงระยะเวลาเกินสิบปีขึ้นไปอะค่ะ ทางแหวนเนี่ยก็จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนอยู่ในที่ที่มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นกองทุนรวมตลาดทุน หุ้นหรือว่าคริปโตเคอเรนซีเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องวางแผนค่ะว่าแต่ละ step การวางที่ลูกเราจะเรียนในชั้นไหน วางเงินไว้ที่ไหนนะคะและควรจะแบ่ง การเงินบัญชีในแต่ละบัญชีออกให้ชัดเจนค่ะ การที่แบ่งบัญชีชัดเจนนี้นะคะ จะทำให้เราพอจะทราบค่ะ ว่าการออมในแต่ละบัญชีเป็นเป็นบัญชีอนุบาล บัญชีประถม บัญชีมัธยม หรือว่าบัญชีมหาลัยของเราเป็นแบบไหนนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยลดภาระค่าใช้จ่ายณถึงวันที่ลูกของเราก้าวไปถึงการเรียนณจุดจุดนั้นค่ะ บางคนอาจจะมองว่ามันไกลจังเลยนะ กว่าแบบลูกเราจะได้เรียนมหาลัย แต่จริงๆแล้วนะคะ เวลาค่ะ มันผ่านไปเร็วมากกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ ถ้าวางไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะทำให้เราไม่เป็นภาระมากในอนาคตค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เราจะต้องมีการลงทุนเข้าไปในเงินออมของลูก อย่างที่แหวนกล่าวไปข้างต้น อาทิเช่น ถ้าเกิดว่าแหวนเองยกตัวอย่างตัวเองละกันเนาะ ถ้าสมมติว่าแหวนจะแบบเหมือนให้ลูกเรียนมหาลัยอะค่ะ เงินที่แหวนเอาไปออมไว้เนี่ย แหวนก็จะไปไว้ในคริปโตสำหรับแหวนกับสามีนะคะ แต่คนอื่นๆเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีเอาไปไว้ในหุ้นหรือว่าไว้ในกองทุนรวมก็ได้เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นการออมการศึกษาบุตรควรจะมีเรื่องของการลงทุนเข้าไปด้วย เพื่อเป็นการลดเรื่องของการขาดทุนเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ การวางแผนการออมในเรื่องของการศึกษาบุตรไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายในอนาคตที่มากขึ้น การศึกษาเป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคตที่สดใสของลูกเราค่ะ แต่การออมและการวางแผนของเราจะทำให้กุญแจนั้นเปิดออกได้อย่างมั่นคงค่ะ เริ่มการวางแผนการเงินในเรื่องของการออมการศึกษาบุตรตั้งแต่วันนี้กันเลยค่ะ